เสียงอะไรมันดังหน่วงหูจังเลยหนูหน่วงหูไหม ยง ยงไปล้างหน้าหน่อยไป ยงยงไปอาบน้ำหน่อยลูก ยง หลงหลงอ่าหลงหลงบุญหลงไหนดูไหนมีดูหน่อย ไปล้างหน้ากันปะ ปะไปล้างหน้ากันปะ ไปล้างหน้ากันไหม ไปล้างหน้ากันไหมไหนดูชัดๆใครเรียก ใครเรียกลูก ใครเรียก ใครเรียก ใครเรียกอ่ะ ใครเรียกมานอนเฉยเลย มานอนเฉยเลย ใครเรียกลูก ใครเรียกหนู นอนเล่นทำไมตรงนี้ นอนเล่นอะไรกันตรงนี้ ยงยง ยงยงไป อ้าว อ้าว ยงยง อะยงยง อะยงยง หวานไม่สนใจน้องเลย เอาวะ เอาวะ หาเรียกว่าสิ ครับ ยงยงครับเรียกว่าดูอ้วน อ้วน อ้วน